ทำไม เริ่มอยู่ใกล้กัน
พี่แม็กเคยอารมณ์เสียไหมคะ
เคยครับ
พี่แม็กอารมณ์เสียเป็นไง
ไอ้สารเลว
อารมณ์ไม่ค่อยดีเวลา
ชายชั่ว
อารมณ์ไม่ค่อยดีเวลาเห็นหน้าคุณไมค์อะไรเงี้ย
เวลาเวลาใครเวลาใครมาแย่งแฟนเขาก็จะ
ปล่อย
แกไม่คู่ควรกับเขาหรอก
ตอนนี้ไม่ปล่อย
นี่ปล่อยแม็ก
แม็กบอกให้ปล่อย
นี่ปล่อยแม็ก
ไม่ปล่อยแม็ก
แล้วแล้วผู้หญิงบอกว่าไม่
ไม่
ไม่ปล่อย
ไม่ปล่อย
ตอนแรกนะ ตอนซ้อมนะคิดว่าคิดว่าเขาพูดเล่น
ปล่อยแม็ก
เอ้าเวทีเอาจริง
ผมชอบประโยคนี้มากเลย
บอกให้ปล่อย
ไอ้ผู้ชายชั่ว ไอ้ คุณครูให้กำลังใจคุณครูอยู่ฝั่งแม็กไม่ต้อง
ไม่แม็กพยายามหยาบคายแล้วครับ
คุณครูอยู่ฝั่งแม็กอันนี้คือเข้าข้างนะ
คิดว่าตอนซ้อม
ไอ้ผู้ชายชั่ว
คิดว่าตอนซ้อมเนี่ยคือแบบว่าเขายังไม่เต็มไงอ๋อเดี๋ยวบนเวทีจะเต็ม
ไอ้สารเลว
นี่
อีกฝั่งหนึ่งไอ้กระจอก
ปล่อยแม็กเธอ
อิน inner ข้างใน
แต่ปล่อยปล่อยแต่แต่ที่พูดเบาคือครูครูตึ้งใหญ่พูดอย่างนั้นนะ
ปล่อยแม็ก
ปล่อยพูดเบาอะไรเงี้ยปล่อยแม็ก
ปล่อยแม็ก
ป่าเขาหมายถึงเขาหมายถึงเสียงคุณนะ
เอาลอง
หมายถึงสิ่งที่แม็กท้ายประโยคชอบ
ปล่อยแม็กเออ
ปล่อยแม็ก
ปล่อยแม็ก
ปล่อยแม็กนั่นนี้
นี้
ไม่บอกว่าไม่ปล่อยแม็กทำไมอ่ะ
บอกให้ปล่อยไง
นี่ โมโหนี่โมโหเลย
เอาไงวะ
เฮ้ย
ยังเอาไงวะ
เอาไงวะ
โอ้ย
เฮ้ย
โมโหแล้วนะเว้ย
ไหนไหนไอ้ผู้ชายช่วย
เอาไงวะ
ชายชั่วนี่
ก่อนเลย
ชอบชอบผู้ชายรุนแรงชอบชอบมากเลย ซาดิสซาดิสเป็นมั้ย เอาไง
เฮ้ยแม่ก็ตบจูบน้อย
เฮ้ย ไอ้ผู้ชายชั่ว
ชั่ว ไอ้สัตว์นั่นเลว
ไม่ไงคือบททั้งเรื่องเขาอ่ะมันมัน soft มาตลอดนะคะแล้วอยู่ดีจะให้เขามาแบบ
ผู้ชายชั่ว
มันก็ไม่ไหว
ไม่แล้วคือพี่แม็กเขาเป็นอย่างนี้ด้วยไงกูเขาเป็นคนสุภาพ
สเปรส
ซูเปอร์
มาจากไหน
ชอบคำที่พูดกับเจนี้อ่ะ
พูดไงบอกว่าครูคุณครูก็บอกว่าให้ใช้ผลไม้พูดแทนคำพูดที่จะที่จะพูดกับแบบกับกับในในการ acting อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นเขาได้ฉากแบบว่ารอเพื่อนแล้วเพื่อนมาช้า แล้วพี่ทีมาช้าเขาจะถามพี่ทีว่าทำไมอ่ะทำไมมาช้าอะไรอย่างเงี้ยเขาสมันลอส
ก็เลยแบบว่าเสียงสูง
คือนั่นเป็นประโยคคำถามคะทำไมอ่ะทำไมมาช้าแบบ
ก็ถือสับปะรด
ใช่เขาไม่เขาเขาจะให้พูด
ไม่ใช่ไม่ใช่
แทนแทนการสื่อสารครับ
แบบตะโกนว่าโอ้ย
เออโถเว้ยเออ
สับปะรด
แล้วสปรสเขาถามว่าทำไมต้องทำเสียงสูงเขาบอกว่าก็ในไอ้โถโถเว้ยอ่ะเขาต้องการให้มันเป็นเสียงแบบโถเว้ยอะไรเงี้ย
ตอนนั้นขำปะ
ขำแต่เขาเขายืนนิ่งนะเขาก็ยืนแบบว่า
ยังอยู่
ไม่อ่ะเออไม่อ่ะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วทุกคนก็ถามพร้อมกันทำไมต้องเสียงสูงอ๋อเป็นคำถามครับคุณโอเคจบไปเล่นต่อเล่นต่อ
กล้วย
กล้วย
แตงโมอะไรอย่างเงี้ย
มังคุด
มังคุดอะไรอย่างเงี้ยเงาะเงาะลำไยลำไยอะไรอย่างเงี้ย
สับปะรด
อันนี้เขามาสปรัส ทุกคน
อารมณ์แบบว่า
คือไอ้ไอ้จะขำเพื่อนก็แบบ ก็เกรงใจว่าเขาอยู่เขาอยู่ในอารมณ์การแสดงไงก็
แล้วมันแบบใช่ป่ะ
เออต้องแบบ
Rose
ไอ้นี่มันแบบสบรส
สับปะรดกับอะไรก็ว่าไป
แล้วมันไม่รอดนะมันแบบรสเงี้ยสบรส
แบบฝรั่งอะไรคะครูคำถาม
ไม่เขาจะเขาจะพูดว่าโถเว้ยอะไรเงี้ยแล้วแบบสำเนียงเสียงมันจะเป็นแบบว่า
เว้ย
มันมันถ้าถ้าพูดว่าสับปะรดอะไรเงี้ยมันก็เขาอาจจะไม่ใช่เขาแบบสบรส
โอ้ยเว้ยกับโรสโรส
โอ้
แต่ไม่เข้าใจทำไมต้องมีสองเสือตามหลัง
สับปะรดสับปะรดหลายลูกคือโกรธมาก
โกรธมาก
โกรธมาก
โถเว้ยโถเว้ยโถเว้ยอะไรสบรส
แต่ไม่เวลาโกรธใครสับปะรดแต่พี่
น้องปุ๋ย
แต่พี่กินเลอะจังเลยลูกเราแขนขึ้นด้วย
ว่า
โอ้โห
โอ้ย
น้องปุ๋ยเวลาเวลาเอ่อต้องพูดยังไงนะคะ
เก้กึ่งกลางเลย
พอแล้ว
อยากฟัง
น้องปุ๋ยชอบทานขนมหวานอะไรคะ
พอแล้วอย่าชงให้เยอะชงชงโอ้ย
โอ้ย
ใครร้อง ใครร้อง
กุญแจ
กุญแจ
ตอนตีกลอง
ตีกลอง ไม่ต้องเห็นเลยนะก็รู้เลยว่าใครตีกลอง
เพราะมันไม่เป็นจังหวะ
เพราะมันไม่เหยียบกระเดื่อง
เออใช่ป่ะมันไม่
ตีกลองไม่เคยเหยียบกระเดื่อง
ให้มันพอลง
ตีอยู่อ่ะแล้วเขาร้องเอง
เขาร้องเองเขาทำของเขาเอง
ตีมั้ง
มีคนเข้าบ้านแล้วมา
กูจะทำตีกลองแต่คนอื่นร้อง
ไม่เปิดเปิดแท็ก
อ๋อเหยียบกระเดื่องแต่ไม่ตี hi-hat ใช่กูจะซ้อมไม่เคยตี hi-hat เหยียบกันฝึก
เพราะเพราะเพราะ
คนละทาง
เพราะ
แต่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 เวลาเขาส่งเขาส่งถูกอยู่นะนะ
ส่งถูกแต่ไม่เคยเหยียบ hi เอ้ยจะไม่เคยตี hi-hat
อ้าว ไม่ใช่ ไม่ใช่สมอง
โอ้โห
ละครนี่จบจบเดี๋ยวอีกนิดเดียวเดี๋ยวจบ
เสร็จ
ละครเสร็จเขาเข้าห้องกันแล้วก็ไปซ้อม
มาซ้อมใหญ่โอ้ใช่ใช่
ก็เราแยกไปซ้อมพาซ่าไง
ก็เดี๋ยว
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่อยากให้เห็น
ไม่เราไม่นั่งดูเหรอนั่งดูเปล่า
ซ้อมเพลงรวม
อ๋อเรางานยุ่งเหรอ
เดี๋ยวมีอีกหลายสิ่ง
หลายสิ่งที่ต้องทำให้เสร็จ
เต็มหัว
แต่แต่ที่ครูสั่งให้มีอีกนะ
นี่นะครับกิจจะมีเรื่องอื่นอีก อันอื่นอีกที่ที่เป็นของเป็นของเราที่ต้องทำครับทั้งละครทั้งไม่มีครับซึ่ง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 พูดตรงกลางที่นี่ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เอ้าก็นั่งอยู่เออรู้ได้ไงไม่รู้
ไม่รู้ รู้ก็ไม่บอกใครหรอกจริง
ไอ้นะอุ้ยเหรอเหรอเหรอนี่อยู่นี่
ชัดปะ
เฮ้ยแลกขี้ฟันกันเหรอ
นี่
ทำไมสบรส
เริ่ม เกิน
ในชื่อ
นี่ถ้า
เออชอบแม็กแม็กกินแม็กแม็กแม็ก
ถ้ารู้เร็วกว่านี้นี่มันกว่านี้นะแม็ก
เออสังเกตไหมแม็กแม็กดีไหมจ๊ะ
โชว์ฟันสันสองซี่ก่อนเคี้ยว
เหงือกแบบเหงือกที่สุขภาพดีมาก
เป็นผู้ชายเหงื่อสุขภาพดีเหงื่อชมพู ปากชมพู
สดอยู่ไงยังสดอยู่
สดแบบเป็นปลา
มันไม่ใช่ปลา
ปลายเหงือกชมพู
เอ้ยแต่ตอนกลางวันแดงกว่านี้ ทาใช่ป่ะ
แล้วไงอ่ะ
ครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวไปตั้งหลัก
เอาไหม
เอาปะล่ะ
ก่อนนะ
โอเค
ค่ะ
ไปแล้วเหรอครับ
เป็นผู้ชาย
ทำไมอ่ะแม็กจะเอาอะไรป่ะ
ไป ครับเดี๋ยวกลับมา
อ๋อเดี๋ยวกลับมา
อ้าวดูแลตัวเอง
จ้า
อืม
จับมือเขา
ทุกคนเรา
แอบจับมือเขา
เก็บหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวครูไผ่คะเดี๋ยวเราแลกเบอร์กันนะคะ
สับปะรด
ครูไผ่ค่ะเดี๋ยวเราแลกเบอร์โอเคโอเค
เดี๋ยวเจอกันเข้ามาใหม่เข้ามาใหม่
ทำไมไม่มีใครอยากได้เบอร์เราเลย
ทำไมเดี๋ยวเราแลกเบอร์นะครับ
อยากได้แต่ครูไม้ไม่อยู่ไงเดี๋ยวพอออกไปครูไม้ไปเที่ยวก่อน
คุณครูเดี๋ยวครูลี่มาใช่ไหมคะ
บ้า
แล้วกลับมาค่อยค่อยว่ากัน
สิบวันเอง
คุณครูเดี๋ยวครูลี่มาใช่ไหมคะ
ทำไมอ่ะ
อยาก
คุณครูทำโคโรกราฟมีอะไรถามคุณครู
หนูอยากให้ครูลี่มาด้วย
ล้อเล่นเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมาครับ
ยังไม่ถึงทำไม
โปรเจกต์เสียงนี่โปรเจกต์เสียง เอาโปรเจกต์เสียง ไม่ใช่อย่างนั้นนะไม่เหมือนวันนั้นน่ะ
เสียงมันสะท้อนดิเว้ย
วันนั้นมันไปเที่ยวเว้ยเที่ยวเสร็จงานเดินกลับ
นี่เขาโปรเจกต์ให้ดู
กลางถนนเลยเฮ้อเฮ้อเฮ้อดังมาก
ฮะ
โอ้โหเหม็นเลย
โอ้โหไม่ใช่กลิ่นปากแล้วมันมาจากกระเพาะ
จอด
แล้วเมื่อกี้ไม่ได้
หนู มันไม่ทันไม่ทันยังไม่ทันยังไม่ทันนั่นเลย
จริงไม่ไม่รู้เรื่องจริงเมื่อกี้
อยู่ดีก็มันก็มันถึงจับมาแล้วมันเฮ้อใส่เลยครับ
เออไม่ตั้ง งง ขมคอ
เจ็บปวดนะ
เมื่อกี้ไง
เปรี้ยวแสบจมูก
เอ็กซ์อีกแสบตาแสบตา
แสบตาแสบ
ขมคอจริง เอาตรงๆ โอ้ยฟันเยอะมากเลยเป็นเป็นเป็นคนที่ฟันเยอะมากเลยอ่ะ
อุ้ยแมน แมน
ไหนดูดูฟันก่อน ฟันมีเขามีสามสิบสองซี่นี่มีร้อยซี่ปะเนี่ย
You want all my love
จรวด
And my devotion
my devotion You want my love so right on the line
เอาไปแซะออก
ไอ้ สัว
อะไรอะไร
ตรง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 ทับ
ดังใจ
ถามจริงไม่ถามจริงตอนเด็กๆกินนมเยอะใช่ป่ะฟันขึ้นเต็มเลย
เลิกกินนมไหมคะให้ทายว่าเลิกกินนมกี่ขวบแปดขวบเจ็ดขวบกว่าจะเลิกดูดนม
นั่น ปีหน้า
ดูดนมเหรอ
กว่าจะเลิกดูดนมอ่ะ
อู้มันดูดดันออกมาเลย
อย่ากินนมนะกินนมนะ
จริง
เจ๊เจ๊นะ
เออ
ไม่ที่ให้เอาไปแซะฟันออก
มานี่
ว่าเนี่ยเนี่ยเจ็บสุด
มานี่มานี่มานี่ มานี่ก้มลงมาก้มลงมา
โอ๊ย นี่มันต้องอย่างนี้
อุ้ย
โอ๊ย เมื่อกี้จะหลุด
เออเล่น
จะกระจี้ไม่ใช่อะไรขนลุก
แล้วนะแล้วนะ
หูหมู รู้แล้วน่ะ
อ้าวอันนี้
ฮะ อะไร อะไร ฮะ
ไม่ได้นิสัยสันดาน
โอ้ยแน่นอะ
เราขอลองขอขอลองหักอุ้มห้ลองหน่อยได้ปะ
เจ็บแค นเคืองโกรธ
เนี่ย
โอ้
โทษฉันเลยฮะ
หนูดาวดิหนูดาว หนูดาว
ลองให้เป็นไงนะ
หนูดาวเป็นลูก
อยู่ดาวในโลกของกูเรียนอะไรนะเรียนอะไรนะ
ปวดอะไรใครมา
อยู่อยู่มหาลัยเป็นชีลีดเดอร์
ไม่ใช่ลีดเดอร์
เป็นพริตตี้เป็นพรี
หลบวิธีก่อน
พรีพรีเซนเตอร์
เซนเตอร์ เฮ้ยเฮียบ้า
แต่ฟันซี่ใหญ่มาก
เออ
ยากไปอ่ะ
มันไม่ยากหรอกออฟ
จริงเหรอพี่แม็ก
ฮะ
ไม่จริงใช่ไหม
ชื่อใจ
ที่น้องแอนฟันใหญ่เหรอ
ที่เพี้ยนไปก็เพราะเธอ
ไม่เลยยังไม่เคยเห็นฟันน้องแอนเลย
กระเด็นไปไหนไม่รู้
ฟันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
หยิบมาหนึ่งนะ
อืม
บนนะ นู้นนู้นนู้นข้างบน ยังหาอยู่เหรอ
อาบน้ำดีกว่า
อีก
แต่อาบทีเดียวไม่มีเหงื่อใช่ไหม
โจรทลายฟ้าไหม
แต่ไม่เข้าเป้า
เขาอยากกินบ้างอ่ะ
มันไม่ใช่ขนมนะ
เขาหาตอนเช้าตอนเช้า
โกรธอะไรใครวะ
โอ้
ไม่ตอนเช้า
ย แปดสี่นะมันจะแปดสี่เลย แปดสี่เลย แปดสิบแปดสิบ หน้าเท่าไหร่วะสามสิบ
ลูกดอกมันสู้ด้วย
ไปสามสิบ
แบบเอ๊ะ
สามสิบกับยี่สิบได้ห้าสิบ
หรือว่าออทิสติกไม่ไม่ไม่กินนะ
จริงๆก็ต้องไปอย่างนี้ใช่ไหม
เออไม่ต้องก็ได้
อุ้ย